ออม สุชาร์ สุดแบ๊วและเซ็กซี่เบาๆกับชุดว่ายน้ำวันพีชทริปเกาะสมุย นางเอกสาวร่างบาง ออม สุชาร์ หวานใจของแอมพิธาน ที่ขอใช้วันหยุดช่วงสงกรานต์แพ็คกระเป๋าบินไปพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติกับครอบครัวที่ทะเลสมุย และทริปทะเลครั้งนี้นอกจากจะเห็นภาพสวยๆของเธอแล้ว เรายังได้เห็นออมในชุดว่ายน้ำวันพีซที่แอบเซ็กซี่เบาๆสีสันสดใส แข่งกับน้ำทะเลอีกด้วย เพื่อนๆในวงการบันเทิงหลายคนต่างเข้ามากดไลค์พร้อมกับแซวกันเป็นแถว เพราะนานๆจะได้เห็นลุคแซ่บๆของออม ส่วนแฟนคลับแน่นอนว่ามีคะแนนเท่าไหร่ต่างเทให้หมด เพราะว่าดูน่ารักแบ๊วๆแซ่บมากๆเลยค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดข่าวฮอตฮิต ข่าวดัง กดติดตาม กด Subscribe ช่องดราม่าฮอตฮิตข่าวดังล่าสุดไว้นะคะ เพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวตลอดค่ะ